สวัสดีค่ะ
และก็สวัสดีค่ะ
เริ่มกลับมากันอีกแล้วนะคะสำหรับรายการ
ม่านแดง
กับพิธีกรสองสาวสุดสวยนะคะ
ตื้อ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 
ภาษาอายุ
ความตา
น้อง
มันคนละรายการคนละรายการ
โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่โลมากับน้อง
กับน้องเจ้าสมุทรตรงไห่วิไซอิ๋วปะ
เจ้าสมุทรตรงไห่ก็ใส่อิ๋วแหละ
ใส่อิ๋ว
เจ้าสมุทรตรงไห่
เจ้าสมุทรตรงไห่มัน
คือต้องขโมยกระบองขึ้นมาแล้ววันนี้นะคะ
มันมีที่มา เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะ ว่าชื่อเนี่ยไม่ได้มาได้มาง่าย ๆนะคะ
ค่ะ เพราะว่าวันนี้
เราจะมา reaction เกี่ยวกับเพลงที่เกี่ยว
กับำเกี่ยวกับอะไรที่มันอยู่ในน้ำ
น้ น้ำใจ ยิ่งให้ยิ่งได้
ผู้ชายไม่ได้ให้ซื้อ เนี่ยคำเปรยกระเทยมากอันเนี้ย
คำเตือนนะคะคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีคำพูดที่ไม่เหมาะสม บางอากัปกิริยาอาจจะไม่เหมาะสมถึงไม่เหมาะสมมาก
ค่ะกรุณาพาผู้ปกครองนะคะมานั่งดูด้วยนะคะ
ค่ะ
บางทีพฤติกรรมพวกพี่อาจจะผิดแปลกแผกมนุษย์ออกไปนะคะน้องๆอย่าเอาไปทำตามนะคะ
เพราะว่าเหล่านั้นไม่ใช่มนุษย์นะคะ
เพราะเรากระเทยแปลว่าอะไร
กระเทยแปลว่า
มโน คำว่ามโนคำว่ามโนเนี่ยไอ้นี่ไปกระเทยแปลว่า
แล้วก็บางคำพูดในคลิปนี้นะคะมันอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ
ใช่ค่ะส่วนบุคคลนะคะสำหรับวันนี้เราจะมารีเพลงวาฬเกยตื้น
น่าเห็นไหมมีสัตว์ทะเล
นะเห็นไหม
ไม่เป็นเจ้าสมุทรตรงไห่ได้ไงล่ะ
ดีนะเป็นปลาโลมานั่นแหละค่ะพี่โลมากับน้องเจ้าสมุทรนะคะจะมาเรียเพลงวาฬเกยตื้นของกันกันแต่กันกันไม่ได้ร้องจ้ะเพราะว่า
จังหวะเมื่อกี้เป็นอะไรนะรายการทีวีสมัยเก่าแต่
ถ้าโทรมาตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่กันกันไม่ได้ร้องค่ะเป็นการ cover ของน้องๆวง 4EVE นะคะเป็นแบบ dance ด้วยเราไปดูกันเลยดีกว่าไหม
น้องเขาออกวิดีโอมาเยอะมากเหมือนกันนะประหนึ่งกับช่องเราเหมือนกัน
ใช่ถูก
ช่องเราก็ปล่อยวิดีโอรัวเหมือนกัน
ใช่ปล่อยวิดีโอแข่งกับน้องเขาเลย
ปล่อยรัวๆเลยค่ะเพราะว่าอะไรวิดีโอก่อนหน้านี้โดนรายงานไปเยอะมากเราเลยต้องปล่อยอันใหม่
เราก็ต้องปล่อยรัว
เราต้องปล่อยรัวๆเพื่อกลบอันที่โดนรายงานไป
ใช่ถูกค่ะ อย่ารายงานเราเลยนะคะเรา
ไม่รอช้าเลยค่ะเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะ อ๋อเป็นเซตเดียวกันกับชุดนั้น แฮนนา
มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่า
เออเสียงน่ารักอุ้ยอีเหี้ยคนลุก
เอ้ยขนลุกจริงแฮนนาบอกเลยแฮนนาน่ารักเห็นไหมแฮนนาน่ารัก
แต่สุดท้าย
เนี่ยขนลุกจริง
หนูออกซิงเกิลเดี่ยวไหมลูก
จงจำไว้
นางบอกแล้วว่านางโดดโดดจากคนอื่นมากจริงๆใน7คนน่ะ
อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง เปรียบเราเป็นปลาที่ว่ายน้ำเวียนวนต้องสับสนเพราะใจคนไม่แน่นอนฮ่า เหนื่อยล้าเพราะว่ายทวนเจ็ดน้ำมาทั้งหลงผิดทั้งเสียเวลาเจ็บช้ำก็ยาเพราะตัวเอง ฮ่า รักก็คือรัก
แม่หนูกราบ
เลิศ
หนูกราบแล้วค่ะ
ทำไม
อีรองเท้าบูทส้นสูงอันเนี้ยเอาไปทิ้งได้ไหม
ไหนอะ
เนี่ย
<laughs> นี่เหรอ
เอาไปทิ้งได้ไหม
<laughs> ที่ก็น่ารักดีออกพี่ว่า
มันไม่ควรเป็นสีดำ
เออใช่
มันไม่ควรเป็นสีดำเออสีชมพูสีขาวอะไรก็ได้
หน้าเป็นสีชมพู ใช่
เนี่ยจริงๆคนเนี้ย
แฮนนาแฮนนาแฮนนา
มีแววมาก
น้องมาจากสปปลาวน้องคือแบบไอ้นี่มี พี่มองเห็นอะไรในตัวแฮนนาไม่ใช่ ไม่ใช่สายที่แม่ชอบเพราะว่าดูหวานแม่ชอบคนแบบตาออมคือแบบเปรี้ยวอะไรเงี้ย แต่แฮนนาเนี่ยมีเขาเรียกอะไรนะ พลังบางอย่างดึงดูดมาก
ที่แม่สัมผัสได้
ใช่ที่แม่เจนสัมผัสได้จริงๆ <laughs> พอสามคนนี้ นึกถึงอะไรรู้ปะ ไปฟังแก้ว
เออเออเออขาย
เออในฉบับเต้นอะไรเงี้ยน่ารักนะ น่ารักมาก
เดินมาไกลแค่ไหนก็ช้ำ
แล้วก็แรปคนหนึ่งเงี้ย
เรื่องความรักซ้ำๆมีแค่ความเสียใจไม่ย้ำต้องโดนกระทำช้ำเป็นประจำจนน้ำมันพัดจนใจ
นี่ถ้าได้ลิขสิทธิ์แกรมมี่นะให้สามคนนี้ไปร้องเพลงซาซ่าแล้วเอามา cover อ่ะได้เลยนะ
ฉันพูดเลยว่าน้องคนนี้มาจากสปปลาวเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
เนี่ยน่ะใช่ฮันน่าเนี่ย
นางมีของนะ
นางมีของจริงๆนางมีของ
แล้วไม่ใช่ของธรรมดาด้วยน่าจะเป็นของเขมรด้วย
<laughs> น้องมาจากสปปลาวของเขมรไม่ได้ไม่ได้ติดฝั่งเขมร
เอาเหรอ ไม่ดูดิ
เห็นไหม
เอาไปต่อยอดได้เยอะมาก
แล้วก็ ใช่
นางเอก MV เอยโฆษณาเอย
ใช่ ถ้าโตกว่านี้คือแบบ
ดูดิ
น้องแล้วน้องเป็นนักแสดงด้วยนะ
ช่วงนี้ต้องเป็นจังหวะอะไรโฆษณา อะไรนะเวเฟอร์ไวอะไรอย่างงี้แล้ว
ใช่ไม่ก็แม่งก็แบบว่าเป็นแบบ โฆษณาพวกไอ้
หนูต้องลองไป cast นะลูก cast โฆษณาหนูจะได้เลยเนี่ย
ใช่ถูก ก็ไม่รู้ว่าเวิร์กพอยต์ว่าเวิร์กพอยต์เขาจะเอาไปต่อยอดได้ขนาดไหนเอาจริง น่ารักอะเต้นน่ารักดี คิดถึงคาร่าถ้าเต้นอะไรอย่างเงี้ย เนาะ
ขาย
เออ
ฉัน
Love
ว่าฉันโดนน้องคนเนี้ยเขาชื่ออะไรนะที่มาจากสปป
ฮันน่า
ฮันน่า
เธอตกฮันน่าใช่ไหม
ฉันโดนฮันน่า
ตกแล้วตกแล้วใช่ไหม
นั่นฮันน่านี่ไฮยีน่า
เอาเลยนะคะน้องสาวดิฉันตกฮันน่าแล้วนะคะเพราะว่า
จริงๆนาง ดูมีของ
พี่สาวตกตาออมไปแล้วรอบนึงแล้วจู่ๆก็คือจำตอน react แรกเราได้ไหม
คนยังลุกอยู่เลย คนยังลุกอยู่เลยแม่ไปขี้ก่อนนะ
แต่ว้าย ไม่ใช่คนลุกเลยอย่าง react แรกของเราอะที่เป็นอูเพลงอุลาลาใช่ไหมน้องฮันน่าจะออกคนที่สองที่มาที่ อยู่ในสวนดอกไม้ใส่ชุดสีม่วงจำได้ปะ
อืม
คนแรกออกคือตาออมแบบพี่ตกตาออมเลยตอนแรกคือแบบ ลูกนี้คือใช่ CL ฉันชอบแบบนี้คนนี้แหละคือแบบฉันตกแน่เพราะฉันต้องหาเปรี้ยว
ไม่หนูชอบคนแบบเนี้ยคนแบบฮันน่าเนี่ยเพราะว่า เหมือนนางไปต่อยอดได้เยอะ
ใช่แล้วจำตอนที่เราดู
สิ่งถามอะถ้าถามนะ เกิร์ลกรุ๊ปออกได้ไหม
ก็ได้
ซิงเกิลเดี่ยวออกได้ไหม
ได้
ละคร
เล่นได้นางเป็นดาราอยู่แล้ว
อ่ะพรีเซนเตอร์
ได้
เห็นไหม
พรีเซนเตอร์เด็กก็ได้เนี่ยพี่
โฆษณาก็ได้นางไปได้หมดทุกอย่างเลย
ไม่แต่พูดถึงน้องในน้อง7คนเนี่ยความสามารถอย่างจะมีอาอายที่เคยแสดงละครเป็นนางเอกตอนเด็กในเรื่องวาสนารัก
โอ้ย หนังอะไรกับเจ้า
เอ้าไม่รู้เหรอไอ้ที่ต่อมาจากเรื่องกง ต่อจากกงกรรมมาเป็นไอเนี้ยอะไรนะไอนี่แล้วก็มาเป็นว่า
กับเจ้าบอกเคยดูกับเจ้า
ต้องกลับไปดูนางได้เป็นลิเกแล้วร้องลิเกสดเสียงดีมากแต่ว่าอาอายในตอนที่พี่ดูเรื่องวาสนารักอ่ะน้องยังไม่น่ารักขนาดเนี้ย คือตอนนั้นน้องยังไม่ได้น่ารักขนาดนี้ไงแต่รู้สึกว่าเฮ้ยแต่น้องร้องได้อย่างเดียวแต่เต้นไม่ได้ มี FC บอกมาว่าน้องเพิ่งมาหัดเต้นตอนที่มาเข้ารายการนี้เอง
ใคร
น้องอาอาย
หรอ
ไม่ใช่แฮนนานะแฮนนาคือเป็นดาราที่นู่นอยู่แล้วแล้วมา cast ที่นี่
เออ
แล้วก็ได้แต่แฮนนามีของจริงเพราะว่าจำตอนที่พี่บอกว่า ตอนที่ว่าเป็น performance เต้นในห้องซ้อมเต้นได้ปะแล้วบอกเนี่ยเห็นน้องฮันน่าไหมเนี่ยโดดออกมาใช่โดดออกมาจาก 7คนเลย7คนเนี่ยน้องฮันน่าคือกระโดดออกมาเลยน้องมีของจริง
หน้า อยู่ข้างหลัง ใช่ คนคนนี้น่ากลัวนะคะ
ใช่จริงๆ
เพราะว่าเขาจะไปโผล่
ถ้าแบบยัง
ในทุกรายการแน่ๆฉันว่า
ไม่ถ้าแบบว่าถ้าแบบยังมีการแข่งขันกันต่อแล้ว มันจะต้องเหลือคนหนึ่งที่เป็น the winner อ่ะ
อืม
ใช่ว่าแฮนนาเนี่ย คือตัวเต็ง
นางครบนางคือรสดี
จริงนางครบ ฮะ
นางคือรสดีนางคือคนอ
นางไม่ใช่อายุโมโตะหรอ
โนนางคือนางต้องครบรส
คือถ้าเสพนางเยอะๆผมเราจะร่วงไหม
ฉันให้นะฉันให้นางนะ
ให้น้องแฮนนา
แล้วก็สำหรับเพลงนี้นะคะบอกเลยว่าน่ารักเสียงโอเคใช้ได้
น่ารัก คิดถึงอะไรไหมคิดถึงไปฟังแก้วคิดถึงซาซ่าที่มี3คนแล้วออกมาแบบอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีชอบ
ไม่ทันอ่ะ ปกติที่บ้านคุณย่าให้ดูแค่ Destiny Child
อะไรนะ
คุณย่าให้ดูแค่ Destiny Child
เดซี่ชัยเหรอยังไม่ถึงเดซี่ชัยไหมล่ะ
<laughs> ก็ สำหรับวันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเนาะกับน้องๆวง
โอ 4EVE
4EVE กับเพลงที่มีชื่อว่าวาฬเกยตื้นเนาะ
วันเกยตื้นนะคะเป็นแดนแพทริก
ทำได้ดีมาก
ใช่ก็
จงทำต่อไป
พอแบ่งสีกับแบ่งสาวออกมาแต่ยังอยู่ในชุดเดียวกันขอติเรื่องรองเท้าน้อง
รองเท้าหนูโลกไปควรเปลี่ยนแล้วมันยุคไหนแล้ว
<laughs> กับน้องสี่คนที่เป็นเพลงอะไรนะเพลงไอ้นั่นอ่ะ
อ่ะ
กับไอ้นั่นอ่ะ
เป็นสารขึ้นมาก็ไม่โกรธ
<laughs> เออใช่ไหม
เปลี่ยนสีก็ไม่โกรธ
เออจริงๆมันเป็นรองเท้าแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะสาวน้อยคาเฟ่อ่ะลูก
ไม่ควรเป็นอันนี้ลูก เออ
<laughs> มันไม่ได้
มันมาได้
ขอตูมขอหน่อยนะคะขอจริงๆ
เปลี่ยนนิดเดียวก็ได้
เออนิดเดียวเองนิดเดียวเอง
นิดนึงนิดเดียวก็ได้
หาขอบ
เนี่ย
แบบสีชมพูมาใส่หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้เอออย่างนี้มันดูสาวน้อยคาเฟ่ไปหน่อยนะเอาจริง
เออ เออนอกนั้นก็ โอเค
เออใช่น้องน้องโอเคหมดโดยเฉพาะเสียงร้องน้องๆสามคนเสียงหวานเหมือนกันหมดเลย
อืม อ๋อหรือว่า นางเป็นคนแรปนางก็เลยอยากจะมีลุคที่มันดู smart หรือเปล่า
ไม่ถ้าแลบถ้าสมาร์ททำไมไม่ใส่ชุดของน้องคนนั้นล่ะน้องคนที่แบบว่า
<laughs>
ชุดเหมือน bodysuit เต็มตัวน่ะถูกไหมล่ะแต่นี้เป็นแรปแบบ
ไม่แต่ว่าแรปของเกาหลีวงอื่นที่ดู smart smart เขาก็แบบว่า ดู character ได้เป็นผู้หญิงกว่านี้อยู่นะ
ไม่ขนาดฮยอนอาแรปก็ยังดูแบบ
ไม่ดูมาม่ามูสิ
เออ
คนที่เป็นแรปเปอร์
เออใช่ก็ยัง
เขายังดูหวานเลย
ดูหวานเออ
อืม
ก็ได้อยู่ทั้งนั้นน่ะก็ถือว่าอันนี้นะ
ต้องเลือก
จริง
costume ให้มันเข้ากับตัวนี่ก่อนเนาะ
ๆใช่ถูก
ส่วนตำแหน่งร้องตำแหน่งอะไรเงี้ยนี่ว่า character ในตัวเขามันจะทำให้แบบมันดันออกมาเอง
อืมใช่ถูก
แต่อันนี้มันเหมือนยัดพยายามยัดเยียดใส่เข้าไป
เพิ่มยัดเยียด character กับชุดกับอะไรเงี้ยเออใช่ไหมเข้าไป
เออ เพราะว่าดูเขามี character อยู่นะแค่ว่าเหมือน costume พยายามยัดชุดเขาเข้าไปอะ
ใช่ ใช่ถูกแต่ชุดดูเป็นแบ็คพิงค์แหละก็เขียว <laughs> ชมพูดำชมพูดำก็ดูเป็นแบ็คพิงค์อยู่แล้วเลยเนาะ ก็บอกเป็นแบ็คพิงค์น่าจะเป็นสีอื่นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เนาะ
เธอที่ไม่ใช่แบบ
คิดว่าเพลงซิงเกิลต่อไปน้องต้องเป็นชุดอะไร
อยากขอให้ ถ้าแต่งเพลงขึ้นมาใหม่ก็ขอให้แบบเท่ากับอุลาลาหรือมากกว่า นะคะจริงๆอันนี้ขอว่าขอปลุก ขอถึงปลุก อะไรนะโปรดิวเซอร์เลยจริงๆเนาะเพราะว่าแบบว่า ถ้าจะมา cover เนี่ย
หล่อนเป็นใครมาขอถึงโปรดิวเซอร์
ขอจริงๆไม่ก็อยากเห็นการพัฒนาของน้องไงเราถึงขอถูกปะ
เนาะ
เอาจริงๆเพราะว่าถ้ายังมา cover อยู่ก็ยัง มันยังอยู่ในกระแสก็จริงแต่ก็ยังแบบ ก็ยัง cover อ่ะ
ไม่ละอุหลันลาเนี่ยปล่อยออกมาเมื่อไหร่นะ
อุลาลาปล่อยมาวินะ
ปีที่แล้วปะปลายปี
ประมาณไปประมาณไปเอ้ยประมาณต้นปีนี้หรอมั้งใช่ประมาณต้นปี
เขาคงไม่ปล่อยแล้วแหละเพราะมันจะ summer แล้วอ่ะ เขาคงไม่ปล่อยซิงเกิลแล้วเพลงต่อไปน่าจะนุ่นแหละเลยกลางปีไม่งั้นก็กลางปีไปเกือบจะปลายปีต้องเป็นเพลงแบบรักๆหน่อยแน่ๆเลยให้เดาเนี่ยจริงๆ
อืม อ๋อเดี๋ยวเรา <laughs> เดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่านะคะโอเคว่าเขาจะปล่อยเพลงออกมาอะไร
โอเคค่ะสำหรับวันนี้รายการม่านแดงนะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะ
เออทำไมคะ
ไม่ดูเหนื่อย
เหนื่อย <laughs> ทำไมแค่ดูเหนื่อยวะเออจริงๆโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะพี่โลมากับน้องเจ้าสมุทรนะคะขอลาไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ๆดูเหนื่อยๆ
สวัสดีเจ้า
เป็นจังใดเจ้าเป็น
จังใด ไปแอล